ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว TikTok ทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมก็วันนี้ ผมจะมาขายลิ้นนะทุกคนเป็นลิ้น เป็นลิ้นบอลวาล์วนะครับผม ลิ้นบอลวาล์วปาก 44 มิลนะ ปาก 44 มิลนะครับผมลิ้นยังไม่เคยใช้งานนะครับผมซื้อมาไว้จนแบบกล่องแบบ อันนี้หมดนะครับผมซื้อมาไว้ยังไม่ได้ใช้งานเลย แล้วก็เข้าเรื่องเลยแล้วกันวันนี้จะมาขายนะครับผมเป็นลิ้นนะบอลวาล์วคือว่าจะเปลี่ยนโปรเจกต์ใหม่นะครับผม เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะทุกคนตอนแรกก็ว่าจะทำเป็นลิ้นบอลวาล์วนี่แหละ แล้วก็ใส่ขับเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเปลี่ยนใหม่แล้วแหละทำอย่างอื่นจะเป็นอะไรก็คอยไปลุ้นกัน ก็อันนี้ก็ขายเลยแหละขายไม่ได้เสียดายอะไรหรอกถ้า ซื้อที่อื่นก็น่าจะแพงกว่านี้นิดหน่อยแหละ อาจจะ500-600ประมาณนี้อันเนี้ยผมขายที่ 5,000 นะครับผมขาย 5,000 นะ ก็ยังไม่ได้ใช้งานแหละราคาก็ล้านเนี่ยเป็นลิ้นบอลวาล์วนะ ไร้เกณฑ์การนะ ไร้เกณฑ์กลางพูดผิด ไร้เกณฑ์กลาง ประมาณนี้คือถ่ายคนเดียวก็เปิดให้ดูไม่ได้หรอกก็ให้ชมประมาณนี้แล้วกัน ถามว่าใหญ่ไหมนะก็ใหญ่อยู่แหละ คือถ้าเห็นตัวจริงก็ใหญ่อยู่นะเท่าฝ่ามือแหละ ก็ 5,000 นะครับผมติด หัวฉีดไปให้ด้วย 5,000 ก็ ถ้าไปซื้อตามร้านก็มันก็ได้ของใหม่แหละอันนี้ก็ของใหม่แล้วนะครับผมคือยังไม่ได้ใช้แหละของใหม่นั่นแหละ คือแค่จับเล่นเฉยๆก็ อาจจะแพงกว่าผมสัก500-600แต่อันนี้ผมให้หัวฉีดไปด้วยไงถ้าซื้อกับร้านก็ไม่ได้นะครับผม ก็ เปลี่ยนโปรเจกต์ใหม่แหละอย่างที่บอกนะครับผมเดี๋ยวก็เปลี่ยนใจง่ายนะ แล้วก็มีเป็นเสื้อหล่อนะครับผมเสื้อหล่อ หล่อเหมือนผมนั่นแหละไม่ใช่ก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวรายละเอียดนะรายละเอียดก็ เป็นลูก72มิลนะครับผมจะต้องเอาไปตีปลอกใหม่นะต้องไป ตีปลอกใหม่ คือว่าปลอกมันน่าจะบางแล้วแหละ ลูก72ถ้าตีปลอกกลับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ70มิลนะ ตีปลอกกลับไป70มิลได้นะ แต่ว่าเล็กกว่านี้ไม่แน่ใจนะครับผมเพราะว่าปลอกมันจะหนาเกินนะมัน อาจจะทำได้แต่ผมไม่มีความรู้เท่าไหร่นะครับผม อันเนี้ยคือตอนแรกมันมาลูก70แล้วก็คว้านไป72นะก็ประมาณนี้อันนี้ขายที่500นะครับผม เสื้อหล่อรุ่นเก่านะไม่ใช่เสื้อหล่อ SKS อะไรเงี้ยนะเป็นเสื้อหล่อรุ่นเก่าเลย ยุคบุกเบิกนะครับผมบุกเบิกแรกๆเลย ก็ประมาณนี้ไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรหรอกตั้งแต่พังมาก็เก็บไว้เลย ก็วันนี้ก็มาขายแหละน่าจะไม่ได้ใช้นะครับผมไม่ได้ใช้แล้วแหละก็เลยมาขายนะครับผม ก็ลิ้นหลักๆเลยก็คือลิ้นนะครับผม 5,000 นะ อันนี้ 500 นะครับผม 500 กับ 5,000 ถ้าใครเอาสองอย่างเลยก็ 5,200 ก็ได้นะ เออเอาลิ้นไปเก็บไว้ใช้นะเฮ้ยไม่เอาเสื้อไปเก็บไว้ใช้นะครับผม เสื้อไปเก็บไว้เผื่อแบบอยากตีปลอกเป็นลูกนั้นลูกนี้บ้างอย่างเงี้ย ลูก 74 มิลกับลูก 70 เผื่อมีลูก 70 แล้วอยากไปตีไว้ลูก 74 ไว้เปลี่ยนเล่นก็ ประมาณนี้นะครับผมก็มีขายแค่นี้แหละ คือ อาจจะขายยากนะ แต่ว่าถ้าอยากได้จริงๆอ่ะ ก็รีบๆหน่อยแล้วกันนะ ช้าหมด โอเคก็มีแค่นี้แหละ